วันนี้เราอยู่กันที่บูธ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ และข้างหลังผมนี้ก็คือ Hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที Concept ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยครั้งนี้นะครับ
และแคมเปญที่เรานำมานำเสนอนะครับในงาน Motor Expo ถือว่าเป็นแคมเปญที่แรงที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดนานถึง แปดสิบสี่ เดือน แล้วก็ยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทด้วย
สวัสดีครับ ผมบอล CAR Today นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บูธ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้ทาง Hyundai นะครับ ได้นำ Hyundai Santa Fe ตัวแต่ง เอ็กซ์ อาร์ ที นะครับ ซึ่งจะแต่งสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ นอกจากนี้ภายในบูธนะครับ ยังมีรถยนต์มากมายหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Hyundai Ioniq ไฟว์ นะครับ Hyundai Palisade รวมไปถึง Hyundai Staria แล้วก็มี Ioniq หก มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ แต่ละรุ่นมาพร้อมแคมเปญพิเศษมากมายนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในบูธกันว่ามีอะไรบ้างไปครับ อ่ะและนี่ก็คือ Hyundai Santa Fe นะครับ ซึ่งเป็นตัว Standard นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ รายละเอียดเป็นไงมาดูกันสำหรับ Hyundai Santa Fe นะครับ มีทั้งรุ่น Exclusive และรุ่น Prestige นะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรุ่น Exclusive แล้วก็รุ่น Prestige ตัวท็อปเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Santa Fe มาพร้อมขุมพลัง หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ Full Hybrid นะครับ ให้พลังกำลังอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร แบตเตอรี่เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลวัตต์ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม ซึ่งดีไซน์เนี่ยจะมาในรูปแบบทรง boxy นะ เท่มากๆ ดูไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี รูปตัว H แบบนี้นะครับ แล้วก็มีลากยาวตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีตัวกระจังหน้านี่เป็นแบบบล็อกบล็อกแบบนี้สี่เหลี่ยมๆเลยนะครับ ดีไซน์ด้านข้าง อ่า เป็น เอส ยู วี ที่มีความยาวแล้วก็คล้ายกับ เอ็ม พี วี ซึ่ง อรรถประโยชน์ของมันก็คือพอมันเป็นรูปทรงนี้มันทำให้นั่งได้สบายในทุกที่นั่งเลยนะครับ ซึ่งคันนี้เราได้เคยไปทดลองขับขี่กันไปแล้ว สมรรถนะนี่ต้องบอกว่าดีมากๆ รวมไปถึงดีไซน์ภายในเนี่ยหรูหรามากๆนะครับ ขนาดตัวถังนะ ความยาวเนี่ย สี่ พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร รวมถึงความสูงเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อต้องบอกว่ายาวมากๆถึง สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ground clearance เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผม คันนี้มาพร้อมถังน้ำมัน หกสิบเจ็ด ลิตรนะครับ นี่ก็คือดีไซน์ด้านท้ายเป็นไงเอาดีไซน์แปลกตามากๆ ตัวโลโก้ Santa Fe นี่เป็นสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนี่เป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้ เหลี่ยมไปทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัว Hyundai Santa Fe นะครับ ซึ่งมาพร้อมโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือว่ารับดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ สำหรับ Hyundai Santa Fe ในงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปนั่นคือ Hyundai Ioniq ไฟว์ ครับ และนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจของทางบูธ Hyundai นะครับ นั่นก็คือ Hyundai Ioniq ไฟว์ นะครับ ซึ่ง Hyundai Ioniq ไฟว์ นี่มีให้เลือกถึง สาม รุ่นนะครับ เป็นรุ่น Premium รุ่น Exclusive และรุ่น First Edition นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปรุ่น First Edition นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ตัว Hyundai Ioniq เนี่ยนะครับ ในรุ่นนี้มาพร้อมพละกำลัง สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัว ดี ซี เนี่ยรองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียว ในงานนี้นะครับยังมาพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ หรือเลือกที่จะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเจ้า Hyundai Ioniq ตัวเริ่มต้นนะครับผม และข้างหลังผมนี้ก็คือ Hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที Concept นะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยครั้งนี้นะครับ ซึ่งนำพื้นฐานของตัว Hyundai Santa Fe มาตกแต่งในสไตล์ cross นะ ซึ่งเท่มาก ๆ เลยมาดูดิสำหรับเจ้า Hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที Concept นี่นะครับ มีการตกแต่งในสไตล์ออฟโรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อและยางแบบออฟโรดโหแค่ล้อนี่ก็ล้ออย่างเท่แล้วนะ ยางเป็นยาง เอ ที ต่างหาก ด้านบนมีการติดตั้ง rack บรรทุกสัมภาระบนหลังคานะครับ แบบสีดำด้านๆนะครับ ดูเท่และดูแกร่งมากๆ นอกจากนี้ยังมีกล่องเก็บของเพิ่มมาให้ด้วยด้านบนนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ต้องการรถ เอส ยู วี ทรง boxy แบบนี้นะครับ และนำไปแต่งแบบนี้ถือว่าเป็นแนวทางแต่งที่เท่มากๆนะครับ คราวนี้แต่งภายใต้แนวคิด Open More Inspiration นะครับ ซึ่งเป็นการตีความใหม่ของจิตวิญญาณแห่งอิสรภาพ และแรงบันดาลใจในการขับขี่นะครับสำหรับเจ้า Hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที Concept คันนี้ด้านข้างมีกล่องด้วยนะ เป็นยังไง เท่มากๆ แต่ผมชอบตั้งแต่ความเป็นสีขาวตัดสลับสีดำนะครับ ซึ่งพอมันเกาะอยู่ตรงนี้แล้วมันดูเท่มากๆนะครับ ใครที่มีแนวทางการตกแต่งสายออฟโรดนะครับ Hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที นี่เป็นอีกหนึ่งสไตล์การตกแต่งนะครับ ที่แต่งออกมาแล้วดูดีมากๆนะครับ แล้วรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนี่เลย Hyundai Staria นะครับ ซึ่งในงานครั้งนี้มีการเปิดรุ่นย่อยนะครับ เป็นรุ่น Hyundai Staria Essence นะครับ ซึ่งราคาสำหรับองค์กรเนี่ยรับราคาพิเศษไปเลยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมข้อเสนอสำหรับรุ่นอื่นๆอีกนะครับ นั่นคือดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุด สี่แสน บาทกันไปเลยนะครับสำหรับ Hyundai Staria ครับผม และคันสุดท้ายนะครับ นั่นคือสุดยอด เอส ยู วี ของทาง Hyundai อีกหนึ่งคัน นั่นคือ Hyundai Palisade นะครับ ในงานนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามแสน บาทนะครับ หรือว่ารับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็ภายในงานนี้ยังมีแคมเปญรวมอีกนะคือ Hyundai Deal So Good นะครับ ที่สุดแห่ง Deal Feel เกาหลี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน แปดสิบสี่ เดือน หรือผ่อนต่อเดือนเริ่มต้น ห้าพันยี่สิบสี่ บาท พิเศษสำหรับรถยนต์ Hyundai รุ่นที่ร่วมรายการนะครับ รับส่วนลดไปเลยอีก สองหมื่น บาทนะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของบูธรถยนต์ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าท่านใดสนใจรถยนต์รุ่นไหนนะครับ สามารถมาที่บูธ Hyundai ในงานนี้ได้ และสำหรับท่านที่อยากทดลองขับรถยนต์ Hyundai นะครับ สามารถมาลงทะเบียนทดลองขับได้ที่บูธในงาน Motor Expo แห่งนี้นะครับ มาลองกันก่อนไปขับ พร้อมรับแคมเปญพิเศษในงานนี้ครับผม